คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินจังหวัด คทช.จังหวัด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 แผนงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาลปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คณะอนุกรรมการนโยบายที่ดินระดับจังหวัด คทช.จังหวัดนครพนมได้ดำเนินการจัดประชุมคณะทำงานครั้งที่ 1/2568 เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2567 จากการประชุมคณะทำงานมีแผนงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ภายใต้กรอบการดำเนินงาน 6 ด้านจำนวน 3 ป่าสงวนแห่งชาติรายละเอียดดังนี้ 1. ป่าดงหมูระยะที่ 1 ตำบลอุ่มเม่า อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนม ด้านที่ 1 การพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดินนครพนม สาธิตการทำปุ๋ยหมักพอดอจำนวน 10 ตัน สาธิตการทำหรือการใช้น้ำหมักชีวภาพจำนวน 1,000 ลิตร ส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสดปรับปรุงบำรุงดิน ปอเทือง จำนวน 100 ไร่ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ปอเทือง จำนวน 1 ตัน สาธิตการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 50 ตัน ส่งเสริมการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 100 ไร่ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนม สนับสนุนปุ๋ยชีวภาพละลายฟอสเฟตจำนวน 180 กิโลกรัม สนับสนุนปุ๋ยชีวภาพ PGPR2 จำนวน 120 กิโลกรัม สนับสนุนชีวพันธุ์ BT จำนวน 120 ลิตร ด้านที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ติดตามผลการดำเนินงานการส่งเสริมการปลูกข่าและเห็ดบดเกษตรกรจำนวน 20 ราย สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์นครพนม ซักซ้อมการปฏิบัติงานอาสาสมัครเกษตรด้านบัญชี ครูบัญชี จำนวน 1 ราย อบรมการจัดทำบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพจำนวน 40 ราย กำกับแนะนำในการจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพจำนวน 28 ราย ติดตามการจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพจำนวน 28 ราย ถอดบทเรียนจำนวน 1 ราย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครพนม การสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่สนใจและยื่นความจำนงเพื่อแปรรูปมันสำปะหลังสดเป็นมันเส้นภายใต้โครงการสนับสนุนเครื่องสับมันสำปะหลังขนาดเล็ก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรนครพนม สนับสนุนพันธุ์ไม้ผลจำนวน 300 ต้น สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชผักจำนวน 300 ซอง ด้านที่ 5 การสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งทุน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม สนับสนุนการเข้าถึงแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำสนับสนุนสหกรณ์การเกษตรโศกแมวจำกัดกู้เงินกองทุนพัฒนาสหกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ1 บาทต่อปี เพื่อนำไปเป็นทุนให้สมาชิกสหกรณ์การเกษตรโศกแมวจำกัดกู้เพื่อประกอบอาชีพด้านการเกษตรในพื้นที่จำนวน1 ล้านบาท โครงการสนับสนุนเงินกู้กพส.เพื่อจัดหาและปรับปรุงแหล่งน้ำให้สมาชิกสหกรณ์จำนวน4 ราย 2. ป่าห้วยศรีคุณตำบลบ้านแก้งอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ด้านที่ 1 การพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดินนครพนม สาธิตการทำปุ๋ยหมักพอดอจำนวน 10 ตัน สาธิตการทำการใช้น้ำหมักชีวภาพจำนวน 1,000 ลิตร ส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสดปรับปรุงบำรุงดิน ปอเทือง จำนวน 100 ไร่ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ปอเทือง จำนวน 0.5 ตัน สาธิตการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 20 ตัน ส่งเสริมการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 40 ไร่ ด้านที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ติดตามผลการดำเนินงานส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่ป่าพร้อมถ่ายทอดความรู้เกษตรกรจำนวน 30 ราย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครพนม การสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่สนใจและยื่นความจำนงเพื่อแปรรูปหัวมันสำปะหลังสดเป็นมันเส้นภายใต้โครงการสนับสนุนเครื่องสับมันสำปะหลังขนาดเล็ก ด้านที่ 4 ด้านการส่งเสริมการรวมกลุ่ม สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม เตรียมการจัดตั้งรวมกลุ่มผู้ปลูกยางพาราจำนวน 39 ราย 3. ป่าดงเซกา แปลงที่ 2 ระยะที่ 1 ตำบลโพนสวรรค์ อำเภอโพนสวรรค์ ด้านที่ 1 การพัฒนาที่ดินและการใช้ประโยชน์ที่ดินบนพื้นฐานข้อมูลโซนนิ่ง สถานีพัฒนาที่ดินนครพนม สาธิตการทำปุ๋ยหมักพอดอจำนวน 10 ตัน สาธิตการทำการใช้น้ำหมักชีวภาพจำนวน 1,000 ลิตร ส่งเสริมการปลูกพืชปุ๋ยสดปรับปรุงบำรุงดิน ปอเทือง จำนวน 100 ไร่ สนับสนุนเมล็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด ปอเทือง จำนวน 1 ตัน สาธิตการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 20 ตัน ส่งเสริมการปรับปรุงพื้นที่ดินกรด โดโลไมต์จำนวน 40 ไร่ ด้านที่ 3 การส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการจัดทำเมนูอาชีพเชิงบูรณาการ สำนักงานเกษตรจังหวัดนครพนม ติดตามผลการดำเนินงานบริหารจัดการถ่ายทอดความรู้แปลงใหญ่เกษตรกรจำนวน 10 ราย สำนักงานประมงจังหวัดนครพนม ส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกรด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจำนวน 50 ราย และสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกร กระชังบกลูกพันธุ์สัตว์น้ำและอาหารสัตว์น้ำจำนวน 50 ราย สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 41 นครพนม ฝึกอบรมอาชีพเสริมสาขาการแต่งผมสตรี สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนครพนม การสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้กลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนที่สนใจและยื่นความจำนงเพื่อแปรรูปหัวมันสำปะหลังสดเป็นมันเส้นภายใต้โครงการสนับสนุนเครื่องสับมันสำปะหลังขนาดเล็ก จากการประชุมคณะทำงานนางสงวนมัสนาวรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมประธานในที่ประชุมให้คำชี้แนะแนวทางการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดทุกหน่วยงานควรมีแผนงานโครงการหรือขั้นตอนการส่งเสริมภายใต้กรอบการดำเนินงาน 6 ด้านครอบคลุมทั้ง 6 ป่า 8 แปลงเพื่อให้เกษตรกรจะดำรงชีพอยู่ได้อย่างปกติสุข ภายใต้ที่ดินที่เกษตรกรได้รับการจัดสรรให้เข้าทำประโยชน์บูรณาการร่วมกันให้เกิดความยั่งยืนทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมดี และเมื่อวันที่ 16-17 มกราคม 2568 ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ชั้น 3 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนม นำโดยนางสาวกัญญรัตน์สายพัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมงานสหกรณ์ นางสาวอรวรรณรอดหลงผู้อำนวยการกลุ่มขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดตามนโยบายคทช.ลงพื้นที่เพื่อติดตามผลโครงการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเพื่อแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินของเกษตรกร หารือพิจารณาความเป็นไปได้แผนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพรายพื้นที่รายแปลงร่วมกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ผู้แทนหน่วยงานภายใต้คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดอาทิเช่น สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานประมงจังหวัด โครงการชลประทานนครพนม สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัด สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อการบูรณาการฐานข้อมูลและร่วมกันวางแผนการพัฒนาพื้นที่รายแปลงโดยคัดเลือกป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูระยะที่ 1 เป็นกลุ่มเป้าหมาย เพื่อเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติงานการส่งเสริมพัฒนาอาชีพของอนุ 3 จากการประชุมหารือการพิจารณาร่างแผนการส่งเสริมพัฒนาอาชีพรายพื้นที่รายแปลงได้จัดทำร่างแผนพัฒนาโดยสรุปดังนี้ ตัวอย่างพื้นที่ป่าสงวนที่ประสบความสำเร็จตามนโยบายการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน โศกแมวโมเดล เพื่อนำไปเป็นเป้าหมายความสำเร็จของพื้นที่คทช.ประเภทพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ตัวอย่างแผนพัฒนาพื้นที่คทช.รายแปลงแผนพัฒนาพื้นที่คทช.ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงหมูตำบลอุ่มเม่าอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนม เพื่อเป็นตัวอย่างสำหรับคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดภายใต้คทช.จังหวัด ใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่คทช.รายแปลงในความรับผิดชอบของคณะทำงานในแต่ละจังหวัด 3. แนวทางการจัดทำแผนพัฒนาพื้นที่คทช.รายแปลงเพื่อให้หน่วยงานฝ่ายเลขานุการของคณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาด ภายใต้คทช.จังหวัด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ผลการดำเนินการจัดประชุมหารือเพื่อร่วมกันพิจารณาดังกล่าวยังไม่เสร็จสมบูรณ์ยังขาดข้อมูลปัจจัยพื้นฐานที่ต้องจัดเก็บและรวบรวมจากหน่วยงานภายใต้คณะทำงานส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดระดับจังหวัดทั้ง 18 หน่วยงานหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งอยู่ระหว่างการจัดเก็บข้อมูลจากหน่วยงาน จะนำเรียนเสนอในที่ประชุมในคราวถัดไป ทั้งนี้ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครพนมจะดำเนินการประชุมย่อยรวมกับคณะทำงานอีกครั้งก่อนการประชุมคณะทำงานไตรมาสที่ 2 เพื่อการบูรณาการฐานข้อมูลร่วมกันเพื่อวางแผนการพัฒนาพื้นที่รายแปลงและเพื่อเป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพและการตลาดในพื้นที่คทช.ให้มีความชัดเจนและเป็นรูปธรรมมากขึ้น